ครับก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube และช่องสำนักยายอ๊อดทุกท่านนะครับ วันนี้ มีเครื่องยันมา เจ้าโลกครับ 115 LM ครับ มา1ตัว เจ้าของบอกว่า มาติดยากครับตอนเครื่องเย็น สตาร์ทหมุนไม่ค่อยติดครับ เดี๋ยว ลองมาติดดูกันครับว่ามันติดยากอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า แล้วก็ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก่อนทำครับ โอเคครับ ติดยากมาก เดี๋ยว ยังไง เดี๋ยวลอง ดูลูกปั๊มดูหัวฉีด วาล์วปั๊ม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองถอดออกมาดูครับ ตอนนี้สตาร์ทติดแล้วครับ แล้วเรามาฟังเสียง ตัวนี้ไม่ค่อย ไม่สู้มือเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนหัวฉีดลูกปั๊มดูครับว่าอาจจะดีขึ้นหรือเปล่า ครับ ตอนนี้ ผมได้แกะฝาข้างมาแล้ว ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนตุ้มนะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นตุ้มแต่ง ตัวนี้แกะ ตุ้มเดิมมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรา มาดู อันนี้คือตุ้มเดิมครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับอันนี้ อันนี้ตุ้มแต่ง อันนี้ดามเรียบร้อย มาดูฮะว่ามันแตกต่างกันเยอะไหม ก็จะมีการ แต่งให้มันบาง เจียให้มันบางลงจากของเดิมครับ ส่วนฝาข้าง ตัวนี้ เป็นสปริงเดิมครับ ตัวนี้ เป็นสปริงเดิมครับ แล้วก็ เจ้าของก็ ให้สั่งให้ใส่สปริงกาวนาแล้วก็สปริงวาล์วคู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูกปั๊มกัน ลูกปั๊ม อันนี้ นะครับ มาดูความ ซีดกันครับ ตัวนี้ซีดมาก หมดครับ อันนี้เป็นลูกปั๊มแท้ครับ ของเก่า ส่วนวาล์วปั๊ม นี่คือวาล์วปั๊ม วาล์วปั๊มก็ซีดครับ หมดครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็เจ้าของบอกว่าอันนี้ใส่ปั๊มใส่วาล์วปั๊ม อันนี้ผมเปลี่ยนวาล์วปั๊มเป็นวาล์วปั๊มแท้ฮะ แล้วก็ ลูกปั๊ม เป็นของNLR ครับ ตัวนี้มีประกันให้6 เดือนครับ ถ้าเสียภายใน6 เดือนก็เคลมได้ จะประหยัดงบนิดนึงครับ เพราะว่าเจ้าของฟิกงบ ตัวนี้ก็เป็นซินหมวกวาล์วฮะ เดี๋ยวต้องแกะอีกทีนึง อันนี้เป็นหัวฉีด หัวฉีดผมก็ซื้อมาเลยครับ เดี๋ยวยังไงเปลี่ยนไปเลย มันติดยากครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นซินมือหมุนฮะ ไงก็แกะมือหมุนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนซินมือหมุนไปเลยฮะ แล้วก็มีประเก็น ชุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาบอกว่าภายในเอาไว้ก่อนฮะ ภายในเครื่อง พวกลูกปืน พวกชุดลูกปลอกแหวน เดี๋ยวมาลื้อกันอีกทีนึง เดี๋ยวรอให้ทำข้าวได้เก็บเกี่ยวของรุ่นหน้าที่จะทำเนี่ยฮะ แต่ยังไงเดี๋ยวเขาจะมาเปิดลื้ออีกทีนึง เจ้าของเขาว่างั้น เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวลื้อ ฝาครอบวาล์วดูวาล์วกัน แล้วก็ใส่สปริงวาล์วเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีครับ ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อย ตัวนี้ผมใส่ตุ้มดามไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยน สายน้ำมัน ตัวนี้ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ใส่สปริงวาล์วไปเรียบร้อย ใส่หมวกวาล์วไปเรียบร้อย แล้วก็ส่วน นี้ สปริงกาวนา ตัวนี้เป็น2 สเต็ปครับ ใช้ได้ครับ ใส่ไปเรียบร้อย แล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนซีลมือหมุน เปลี่ยนซีลมือหมุนเป็น1ตัวครับ เรียบร้อย ตัวนี้ก็ประกอบปั๊ม เรียบร้อย ลื่นดีครับ เปลี่ยนหัวฉีดตัวนี้ ใหม่ครับผม แล้วก็ จะเปลี่ยน ตัวนี้ด้วยฮะ เป็นฝาครอบ วาล์วตัวนี้ ใหม่ครับผม เดี๋ยวประกอบเสร็จยังไง เดี๋ยวเราลองมา ติดฟังเสียงกันดูว่า จะสู้ดีไหม จะติดยากหรือติดง่าย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันอีกทีครับ ครับ ตอนนี้ ได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาติดฟังเสียงกันดู ครับผม เสียง ลูกปืนข้างในยังไม่ได้ทำนะครับตอนนี้ เดินเบาได้ปกติครับ มีแรงดันขึ้นดีครับ เสียงลูกปืนดังมาก ลองกำลังดูครับ โอ้โซ่ดี ลองเร่งอีกหน่อยนึงครับ ตัวนี้ทำลูกค้าเขาให้ทำแค่ให้ติดง่ายเฉยครับ เปลี่ยนลูกปั๊มหัวฉีดวาล์วปั๊ม แล้วก็ชุดไร้ข้างชุดหนึ่ง ก็เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับเดินเบาได้ปกติ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ